ก็จะพูดถึงคู่กัดแมวกับหนูที่คนรู้จักมากที่สุดและโด่งดังที่สุดนะครับก็คงจะเป็นคู่ที่ผมกำลังจะพูดถึงในคลิปนี้เนาะ และคงจะเป็นคู่อื่นไปไม่ได้ครับนอกจาก เจ้าแมวซิลเวสเตอร์กับเจ้าหนูสปีดี้นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูว่าบางอย่างผิดปกติแล้ว โอเคก็คงจะพูดถึง Tom and Jerry แล้วเนาะไหนๆหน้าปกก็มาขนาดนี้แล้วถ้าไม่พูดถึง Tom and Jerry เลยก็คงจะผิดนะโอเคก็นั่นแหละครับเราจะมาพูดถึง Tom and Jerry นั่นเอง Tom and Jerry ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน การ์ตูนนะครับที่เป็นแนว แมวไล่จับหนูหรือไม่รู้ว่าหนูกวนประสาทแมวกันแน่เนาะแต่ว่ามันก็อยู่กับเรามาค่อนข้างนานเลยเนาะซึ่งมันก็เป็นการ์ตูนที่ผมเชื่อว่าใครๆหลายคนก็ต้องรู้จักแหละถ้าพูดแบบว่าเฮ้ยแมวกับหนูผมว่าสิ่งแรกที่ทุกคนจะลอยเข้ามาในหัวเลยคือ Tom and Jerry แน่ๆเพราะว่ามันดังที่สุดแล้วอะแล้วก็เป็นภาพจำที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับมันมากที่สุดอะ Tom and Jerry อะใช่ปะคือแบบผมว่ามัน คือผมว่ายังไงมันก็ต้องมีทุกคนมันต้องรู้จักอะเอาจริงๆนะใช้คำว่างี้เลยทุกคนต้องรู้จักไอ้เจ้าแมวกับหนู Tom and Jerry อะมันต้องแทบจะรู้จักจริงๆอะเพราะว่ามัน จะว่าไงดีมันอยู่มานานมากอะตั้งแต่อะไรนะผมอายุ5ขวบอะจนตอนเนี้ยผมแม่งอายุจะประมาณ20อะ <laughs> ตอนเนี้ยมันหนังมันก็ยังอยู่เลยเว้ยคุณการ์ตูนมันยังอยู่อะแล้วมันดังมากอะ แถมด้วยความที่มันอยู่มานานเนาะมันก็เข้าไปอยู่ในใจใครหลายๆคนผมเชื่อว่าต้องอยู่ในใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนอะแล้วก็บวกกับว่าด้วยความที่พวกมันโด่งดังแล้วก็อยู่มานานเนาะตามยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปตามความคลาสสิกเนาะอย่างเช่นยุคแรกๆเนี้ยก็เป็นการ์ตูนใช่ไหมให้คนเราได้ดูกันสนุกสนานก็เป็นแนวแมวไล่จับกับหนูเนาะแล้วก็เป็นแบบด้วยความที่มันน่าจะดังก็คือมันน่าจะต้องเอาเรียกว่าไงอะแนวแบบตลกโปกฮามาด้วยเนาะมันจะแบบมีฉากเจ็บตรงเจ็บตัวอะไรเงี้ยแบบฟาดกันอะไรกันแล้วก็ด้วยความเป็นการ์ตูนมันก็จะมีหลายๆอย่างเนาะที่แบบดู เรียกว่าไงอะเข้าใจว่ามันจะดูแบบมันไม่ใช่ธรรมชาติอะแต่การ์ตูนมันเป็นอะ <laughs> แล้วก็ผมว่าการที่เขาเอาแมวกับหนูมาเป็นการไล่จับกันมันดูเป็นคู่ที่แบบ basic ที่สุดอะเข้าใจว่ามันดูเป็น basic มากว่าแบบถ้าคุณเห็นแมวแมวก็ต้องคู่กับหนูอะไรเงี้ยเอ๊ะหรือว่าเรื่องนี้ทำให้เรามีความจำว่าแมวกับหนูต้องกัดกันวะก็อาจจะเป็นไปได้เนอะ โอเคแล้วนอกจากการ์ตูนที่เจ้า Tom and Jerry ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้วนะครับด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะ Tom and Jerry ก็เลยได้สร้าง เรียกไงนะสื่ออีกหลายๆแบบเนาะให้คนเราเนี่ยได้เสพกันแล้วก็ยังรู้จักกับมันอยู่เช่น เรื่องราวสยองขวัญนะครับอย่างเช่น Creepypasta ซึ่งเอาจริงๆผมบอกตรงๆว่าถ้าใครที่เป็นแฟน Tom and Jerry แล้วได้มาฟังเรื่องราวสยองขวัญของ Tom and Jerry เรื่องที่มันเป็น Creepypasta เนี่ยก็กล้าพูดเลยว่าทุกคนต้องมีหลอนแล้วก็ต้องแอบคิดบ้างว่าเฮ้ยมันจริงเปล่าวะแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณเนอะในการที่จะตัดสินว่ามันจริงหรือไม่จริงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เกมเนาะเกมก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าพออะไรที่มันดังอะเกมเขาก็จะเอาไปพัฒนาต่ออย่างเช่นไอเนี่ย Tom and Jerry ก็เหมือนกันเกมที่มาโดยมี Tom and Jerry เป็นตัวประกอบเอ้ยไม่ใช่ตัวประกอบดิตัวละครในเกมTOM and Jerry เป็นตัวละครในเกมอะมันก็ต้องมีมาบ้างเลยเนาะแล้วมันก็ต้องโด่งดังเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะสำหรับ Tom and Jerry แล้วก็บวกกับว่า ถ้าพูดถึงยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยสิ่งที่จะหนีพ้นไม่ได้ก็คือสาววายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมสาววายเราต้องพยายามจับทุกอย่างให้มันดูเป็นอย่างว่าเป็นซะทั้งหมดนะครับ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยว เราจะเปิดตัวอย่างสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าเจ้าTom and Jerry เนี่ยที่เข้าฉายในโรงฉบับ Live Action ที่เขาว่ากันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
After a lifetime of being the world's most famous enemies,
You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there.
Tom and Jerry are about to start over.
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.
In the big city.
ครับและนั่นก็คือตัวอย่างโดยคร่าวๆนะครับของ Tom and Jerry ฉบับ Live Action นะครับที่คำว่า Live Action เนี่ยไม่ได้หมายความว่า ตัวภาพยนตร์นะครับจะเป็นแนวว่าแบบแบบดูเหมือนจริงหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่จะเป็นแนวการผสมผสานระหว่าง นักแสดงกับ อะไรเขาเรียกว่าไงนะแอนิเมชัน2ไม่ใช่แอนิเมชัน2 3มิติอะไรประมาณทำนองเถือกนั้นเนอะซึ่งถ้าคุณผู้ชมยังนึกภาพตัวอย่างไม่ออกเนี่ยผมก็มีหนังเก่าขุดมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องLooney Tunes Back in Action นะครับก็จะเป็นแนวคล้ายๆกันครับก็คือจะให้ตัวละครที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยมามีเรียกว่าไงนะ interactive นะครับหรือว่ามีความเรียกว่าไงอ่ะมันสามารถแบบว่าเรียกว่าไงอ่ะสามารถแสดงออกหรือสามารถแบบกระทำต่อตัวละครที่เป็นมนุษย์หรือคนจริงๆได้นะครับซึ่งก็ถือว่าต้องใช้ หลายอย่างนะครับเช่นระบบ CGI นะครับที่ต้องทำให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็ติ้งต่างของนักแสดงเองด้วยนะครับที่แบบต้องมโนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาณเวลานั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างวิดีโอเจ้าหนังเรื่อง Looney Tunes Back in Action มาเปิดให้คุณผู้ชมให้เข้าใจนะครับว่าแนวแอนิเมชันผสมกับการแสดงของคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
That's not boxing. Find his ear. Left and a right and a left and a right, left, right, left. Yeah.
I'm gonna come up on you.
โอเคนะครับ เมื่อทีนี้ทุกคนเข้าใจว่าตัวหนังเป็นยังไงแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้าสู่ช่วงของการรีวิวแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลย ก็โดยส่วนตัวแล้วนะครับ Tom and Jerry ฉบับ Live Action นะครับ ที่ผมไปดูมาก็อยากจะบอกว่า หนังมันค่อนข้างจะ ธรรมดามากอะ <laughs> คือไม่ได้หมายความว่าการที่เอาCGI ไปผสมกับ คนแสดงจริงๆแล้วมันธรรมดาเนาะคือผมหมายถึงว่าระบบที่คือหมายถึงว่าสิ่งที่เขาพยายามนำเสนออ่ะมันดี แต่ว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามันเฉยๆอ่ะคือการดำเนินเนื้อเรื่องไว้คุณ คือผมว่าหนังเรื่องนี้เอาจุดขายโดยการเอาชื่อของ Tom and Jerry อ่ะไปเป็นจุดขายเฉยๆเว้ยแต่ตัวหนังมันไม่ได้มีอะไรที่แบบดูโดดเด่นหรือว่าน่าจดจำหรือว่าแบบให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย เราแบบว่ามันเป็นหนังที่ดีมากอะไรงั้นอ่ะ คือเอาตรงๆนะคือผมก็ไม่ได้จะบอกว่าหนังมันห่วยหรอกแต่ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคุณคือเอาตรงๆอ่ะถ้าคุณนึกถึงหรือคิดถึงการต้องมาดูแบบแมวไอ้ Tom and Jerry ไล่จับกันอ่ะผมว่าคุณอ่ะดูได้เว้ยเข้าใจว่ามันเป็นแบบหนังฆ่าเวลาได้อ่ะเข้าใจว่ามันคือหนังฆ่าเวลาคุณแต่มันไม่ใช่หนังที่แบบเฮ้ยคุณต้องอวยจัดว่าแบบเฮ้ยมึงต้องไปดูสักครั้งในชีวิตนะอะไรอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่อ่ะหนังมันค่อนข้างแบบ simple อ่ะคุณมันไม่ได้มีอะไรแบบ ดีขนาดนั้นอ่ะแต่ส่วนตัวถามว่าผมไปดูแล้วผม feel good ไหมผม feel good นะfeel good feel good feel good แบบว่าหมายถึงแบบมันดูแบบมีความคลาสสิกอะคุณเข้าใจปะมันเหมือน ภาพวันเก่าๆที่เราเคยดูมันมาคือผมก็ไม่ได้ติดตาม Tom and Jerry มาสักพักแล้วนะเอาจริงๆคือแบบแทบจะแบบว่าไม่ได้ติดตามเลยจะดีกว่าคือแบบถ้าไม่เปิด YouTube อะไรเงี้ยก็คือแบบไม่เคยดูอ่ะพวกตอนเก่าๆอะไรหลายๆแหล่เนี่ยไม่เคยดูเลยเว้ยแต่ถามเอาจริงๆจะอวยไหมก็ มันไม่อวยดีกว่าผมว่าหนังมันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นนะหนังมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันจะปังสุดจัดอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้น่าอวยขนาดนั้นนะคุณหนังมันเรียบๆอะหนังมันเรียบจริงๆนะเว้ยมันไม่ได้แบบ แบบว่าโอ้แบบต้องบล็อกบัสเตอร์ระดับพันล้านอะไรขนาดนั้นไม่ใช่หนังแบบ คือ แต่มันก็อาจจะเป็นบล็อกบัสเตอร์พันล้านก็ได้นะผมไม่ได้ตรวจสอบด้วยแต่ว่าเอาจริงๆก็อย่างที่ผมว่าแหละหนังมันค่อนข้างจะแบบให้มันเป็นหนังแบบว่าหนังฆ่าเวลาหนังคลายเครียดดีกว่าเพราะว่าหนัง มันคือนอกจากการเดินเรื่องในฝั่งของ มนุษย์แล้วอ่ะที่เหลือไอ้ Tom and Jerry ที่มันไล่จับกันไล่ตบไล่ตีไล่ทุบอะไรกันเนี่ยมันก็ ดูเป็นแบบอะไรที่แบบ ที่ simple อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้นเคยเฉยๆอ่ะแต่ถามว่า คนที่แสดงติ้งต่างกับพวก แอนิเมชัน CGI เงี้ยแสดงเก่งไหมก็ถือว่าเก่งเนาะที่เขาแบบว่ามโนติ้งต่างแล้วว่าแบบอะไรมันอยู่ตรงนั้นอะแล้วสามารถทำให้มันแบบสมบูรณ์ได้อะมันสมบูรณ์จริงๆอะ มันลงตัวมัน perfect หรือไม่รู้ว่าการที่นักแสดงเขาแสดงกันปุ๊บแล้ว CGI ต้องพยายามทำให้มัน ดูลงตัวกันแน่ เอาเป็นว่าก็ส่วนตัวให้คะแนนเรื่องนี้ในด้านความสนุกละกันเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนเว้ยคุณดูหนังประเภทนี้คุณเอาความสนุกเข้าว่างเนี่ยดีกว่าหนังประเภทนี้ผมให้ความสนุกอยู่ประมาณ ไม่รู้ดิไม่อยากให้เลยเพราะว่ามันดูแบบเราก็ไม่ใช่นักวิจารณ์หนังตัวยงเนาะเราแค่เป็นคนที่ไปดูหนังแล้วก็อยากมาพูดให้คนอื่นฟังเอาเป็นว่ามันเป็นหนังที่ถ้าผมจะให้คะแนนมันก็ถือว่าให้คะแนนว่ามันเป็นหนังคลายเครียดละกันมันเป็นหนังคลายเครียดหนังสนุกสนุกดูฆ่าเวลาได้เนาะถ้าคุณว่างคุณก็ไปดูมันก็ได้นะครับ Tom and Jerry ฉบับ Live Action อันนี้ ซึ่งผมรับประกันว่าคุณจะได้ รอยยิ้มกลับไปแน่นอนหลังจากดูจบนะครับแล้วก็ถามว่าจะเอาให้จดจำไหมผมว่าคุณอาจจะจดจำก็ได้แหละเพราะว่าหนังมันก็มีความแบบว่าไงนะมีความ ตลกของมันอะหนังมันก็ตลกอยู่แล้วตัวหนังอะด้วยความที่เป็น Tom and Jerry เนาะโอเคครับก็โดยส่วนตัวผมว่า นั่นแหละมันคือคุณจะได้กลิ่นอายแบบเดิมๆที่ Tom and Jerry มันวิ่งไล่ตะปบกันนั่นแหละครับ โอเคครับและนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้นะครับจากผมนายเกรียนกับช่อง Grean Channel นะครับกับช่วงเกรียนขอเล่าก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำช่วงนี้นานเนอะผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำหน่อยแล้วก็บวกกับว่าเพิ่งไปดูหนังมาก็เลยรู้สึกอยากจะเล่าหน่อยเว้ยไหนๆก็ทำเกรียนขอเล่าเลยแล้วกันก็นั่นแหละครับก็คือตอนทุกวันนี้ครับในโรงภาพยนตร์ครับ Tom and Jerry ยังฉายอยู่นะครับก็ไปดูกันได้นะครับในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นั่นเองไปดูกันได้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกรุณากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย